สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งก็อัปเดตใหม่ก็มีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับผมนั่นคือตู้กาชาของตัวละคร sakura นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า เป็นตัวละครสาย sniper ที่ผมดูแล้วค่อนข้างเก่งนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ตีแรงมากนะฮะในสายตาผมคือ มันมันแรงมากเลยนะครับผมมันกดดู stat เดี๋ยวนะอ่า เดี๋ยวนะผมกดดู stat ตรงไหนวะ
今度は私に何を。
เดี๋ยวก่อนนี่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  เนี่ย มันเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่ม defense ให้ ตัวเองได้นะครับผมแล้วก็เนี่ย จะเพิ่ม damage เนี่ยเห็นปะมันทั้งเพิ่ม defense ได้และเพิ่ม damage ได้แล้วก็ ulti เนี่ยก็จะแบบทำ damage ได้อีกต่างหากนะครับผมคิดว่ามันก็ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ burst หนึ่งนะนี่แค่ burst หนึ่งนะเว้ยคือมันเจ๋งมากเลยนะครับผมนะ ในวันนี้เราก็จะมาเปิดหาเธอกันซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าจะเปิดกี่เพชรดีแต่ผมก็อ่า เปิดได้สาม multi นะหรือเปล่าพอปสาม multi ไม่น่าพอน่าจะสอง multi ได้ เออเอ้ยสามสามน่าจะถึงนะเออสามน่าจะเปิดได้สาม multi นะครับผมในคลิปนี้ อ่ะก่อนอื่นเลยเราก็ไปเปิดตู้อื่นก่อนแล้วกันอ่ะตู้ normal ก่อนนะมาตู้ถาวรนะฮะ ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับผม อ่าหมูโอ้มีทองมีทองมีทองเออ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  มา มาตัวที่สามด้วย ดูซิว่าจะเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีหรือเปล่านะฮะ เทล่าใครเอ่ย สวยนะครับผม ยูห้ายังไม่มีนะเออโอเค ถือว่าดีมากนะครับผมก็เพราะผมอยากอยากเก็บตัวละครทุกตัวในเกมนี้ให้มันครบอ่ะเนาะ
元気
ด้วยตัวใหม่มาก็ถือว่าดีนะฮะอ่ายูห้าทอมเลดป้าที่ผมกดเลือกไว้มีโอเค ก็จะได้เอาออกนะครับผมแล้วก็ไปกดตัวอื่นแทนอ่า ใส่บิสกิตเข้าไปเออเนี่ยบิสกิต ไป save นะฮะ ตู้ friendship มีไหมมีหนึ่ง multi อ่ะกดตู้ friend เลยแล้วกันมา โอเคข้ามนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยตู้ friend มา main course ของเรานะครับผมกับ sakura ก็ดูซิว่าวันนี้จะเกลือหรือเปล่าแต่ อย่าเกลือนะ ถ้าขอได้คืออย่าเกลือนะครับผมไป multi แรกนะ ลุย ทองนะทองนะ เสียงเหมือนทองเลยนะเสียงเสียงเนี่ยมันเหมือนจะเป็นทอง นี่ไง ฟังเสียงก็รู้แล้วว่ามันทองแน่นอนแต่ไม่รู้นะว่าจะหลุดเลยหรือเปล่า อย่าหลุดนะไป โอ้โหเชี่ย
おっしゃ
เดี๋ยว
さてさて、元気いっぱいいってみよ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเลยนะ เดี๋ยวก่อนเลยนะ เมื่อกี้คืออะไร ม่วงแปดตัว ฮะ
う。
ม่วงมึงแปดตัวเลยเหรอ
おじさん。
武装点検完了。
ที่กูอึ้งไม่ใช่อึ้งทองนะเว้ย กูอึ้ง
ただい。
เอส อาร์ นี่แหละ มึงออกให้กูตั้งแปดตัวเลยเหรอ
おっしゃさてさて、
กูถามจริงนะ
元気いっぱいいってみよう。
ถ้าสีทองแล้วเป็นเทล่าคือใช่แน่นอนนะครับผม มาดูซิว่าจะไปจะใช่เทล่าหรือเปล่านะ ไป เอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง อันต่อไปนี่แหละน่าจะใช่นะ
火力のエンドース、
ถ้าเป็นเทล่าคือใช่นะครับผม
火力の証、それがまさ
มิสลิสออรูเลตโอเค ดูซิว่าตัวอะไร โอเค
ノコギリから建物まで
เซนตินะครับผม
何だって作ってみせ。
ก็ถือว่าดีเก่งนะครับผม
おじさん。
และผมก็ยังไม่มีเธอด้วยนะ ถือว่าเป็นการหลุดเลทที่ได้ใช้ได้ได้เอามาใช้งานนะ เออ เป็นตัวละครหลุดเลทที่เอามาใช้งานได้นะครับผม โอเค บอสต่อไป ขอซากุระเลยได้หรือเปล่า นะ โอ้ เออ เออ ใช่ใช่ใช่ ไป เพราะปกติเล่นภาษาไทยในมือถือบ่อยนะครับ จนแบบลืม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 แต่แบบพอมาเล่นในคอมเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็แบบนะ มันนิดนึงนะมันต้องอ่านก่อน ทำไมเสียงมันเหมือนทองอีกแล้ววะ ฟังจากเสียงแล้วเนี่ย ทองเหรอ ทองอีกมอติหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ น่าจะม่วง ไม่ไม่ใช่ทองแล้ว กูว่าแล้วโอเค โอเคนะครับผม ดูว่าจะมีเฟกไหม ไม่มีเฟกนะ อ่า เสียดาย อู้ เฮ้ย วันนี้วันอะไรวะเนี่ย ม่วง เอส อาร์ แตกเยอะมาก วันนี้แปลกมากเลยนะเนี่ย อยู่ๆ เอสอาร์ก็แตกรัวๆเฮ้ยเกิด
ソルジャー、
量産型
อะไรขึ้นวะ ฮัลโหล
ソルジャー。
ソルジャー、
What happened
何でも任せてちょうだい。
เอส อาร์ เยอะมากนะครับผม โอเคนะท่านผู้ชม เมาติดสุดท้ายแล้ว ขอทองแตกแบบจบๆไปเลยได้ไหมซากุระ สองเปอร์เซ็นต์ มา ขอฟังเสียงหน่อย อันเนี้ย อันเนี้ยทองแน่นอน อันเนี้ย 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 อันนี้ก็ทองเว้ย เอ้า เชี่ยม่วง เอาไม่ใช่เหรอ เอ้า อะโด ปกติฟังเสียงแล้วมันได้แต่ไม่ อ่ะ แต่ม่วงเยอะ
おじさん。
วันนี้โอเค
ご命令。
สงสัยเสียงมันไม่เกี่ยวแล้วแม่งเอ้ย
なんだソルジャー、ご命令。ソル
ソルジャーファ
แต่วันนี้มันเป็นวันอะไรวะเนี่ยม่วงม่วงแตกเยอะมากเลยนะเนี่ยม่วงหกเมื่อกี้ก็ม่วงห้าเมื่อกี้ก็ม่วงแปดคือแบบเยอะมากนะเออ
武装点検完了。ただいまより任務を遂行します。
แต่ตัวละคร เอส อาร์ บ่อยมากเลยจนงงกันเนี่ย
ゆっくりご覧ください、
เดี๋ยวผมก็ได้การันตีอีกทีนึงแล้วนะตอนนี้ใกล้จะได้การันตีแล้ว
指揮官。
ก็เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แลกการันตีของพิวกิมนะครับผมถ้าตู้พิวกิมเข้ามาผมก็จะแลกเลยนะเพราะว่าพิวกิมยังไงก็เปิดแล้วมันคุ้มนะครับผม วันนี้ก็ได้ตัวละครใหม่สองตัวก็คือเซนติแล้วก็ ยู ห้า ที่หลุด rate มา
何でも言ってください。
แต่ก็นะดีเอาหลุด
ちょちょちょ。
rate มาได้ก็ดีแหละ เพราะว่าอยากเก็บตัวละครทุกตัวในเกมนะครับผมเป้าหมายของผมในเกมนี้เนาะเก็บครบให้ทุกเก็บครบทุกตัวละครในเกมนี่คือเป้าหมายของผมนะครับก็ยังขาดอีกกี่ตัววะตอนเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ยี่สิบกว่าตัวเออก็ยังขาดอีกยี่สิบกว่าตัวก็ยังมีก็ยังมียังมีช่องทางให้เปิดหาเพิ่มนะ อ่ะก่อนจบคลิปเราไปใส่ ยัด link level เลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมก็ max level อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ จะทำขึ้นสองร้อยได้นี่คือมึงต้องทำตัวละคร เอส เอส อาร์ ปลดตันนะครับซึ่งมันยากมากแต่ก็ มีมีสิทธิ์ได้อยู่นะช่วงนี้ก็ก็มีโอกาสได้อยู่นะเออไม่ได้แย่เลย อ่ะไปปลดเพิ่มนะครับ อ๋อผมไม่เคยเข้าระบบนี้ในคอมเหรอโอเค อุ้ยแต่ช่องไม่พอด้วยต้องปลดช่องโอเค โอ้ผมต้องไปฟาร์มเพชรแล้วดีอย่างเงี้ย
完成度が上昇したっす。
โอ
信用は結果で証明してみせる。
้ โอเค เพชรหมดจริงๆนะเนี่ย คลิปหน้าผมจะมีเพชรเปิดกาชาไหมวะโอ้โหถ้าจะถ้ามันจะขนาดนี้นะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้มาสองตัวที่ผมยังไม่มีอะเนาะคลิปนี้ก็ไม่น่าเกลือแหละเออ up skill ด้วยแล้วกัน เพราะยังไงมันก็ได้ใช้นะตัวละครพวกเนี้ย อีกตัวหนึ่งก็เป็น ยู ห้า ยู ห้า อยู่ไหนเอ่ย นี่นี่ ไม่รู้นะว่าเก่งหรือเปล่าแต่เห็นคนไม่ใช้กันก็ไม่น่าเก่งหรอก <laughs> โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นก็เวลาสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ